ส่งงานฮะ CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิมท่อเดิมเดิมสนิททุกอย่างนะฮะ คันนี้ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ โอเคสำหรับ CRV นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแทบไม่กระดิกเลยนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นได้ด้วยนะครับ อ่า โอเค สองจุดสี่ มีเรื่องลิ้นหรี่ปลดให้เรียบร้อยนะฮะ จูนน้ำมันจูนไฟให้ใหม่นะครับ เจ้าพี่เจ้าของเน้นประหยัดนะฮะ จัดให้นะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ คันนี้เดิมทุกอย่างนะ catalytic ก็ยังอยู่นะฮะ มา เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ คันนี้ขับสี่ด้วยไปเออยาวไปยาวไปมาไว้อยู่นะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้างนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไง แต่ทำไมคันนี้เด้งมากนะฮะ โอเค พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ หลังจากนั้นคุณจูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่เปลี่ยนชนิดน้ำมัน สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกานะครับ ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะ ที่คลองเจ็ดผมให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานฮะ CRV Gen สี่ นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ โอ ห้าพัน จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ขอบคุณครับ